อ้าวสองแม่ลูกเฮ็ดหยังอยู่ในกระต๊อบ
สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุคน ออกมา อ่า พากันนะออกมาเปิดหูเปิดตา <laughs> ปิกนิก
อ๋อ
กินข้าวนอกบ้านพี่น้อง อยู่ใกล้ๆบ้านเฮาเลยนะเนาะ
แม่นแหละ
มาอุดหนุนอันห้านหญ้าพี่น้อง
อืม
หญ้าหยังอ้นกับบ่ฮู้ชื่อเพิ่นเด้อพี่น้อง
หานยาไหมบ่สายนะ
ต้องถามกะหน้าเด้อเป็นญาติทางกะหน้าเด้อพี่น้อง
กะน่าก็ยังบ่เคยมาจักเทื่อกะน่าก็บ่ฮู้เด้อ
ให้กะหน้ารีวิวห้านให้เบิ่งเลยเด้อพี่น้อง
ว่าเขาเจ้ามา มาเฮ็ดร้านเฮ็ดรีสอร์ทอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ
บางคนน้อยเนี่ยก็ดีใจขนาดนี้ได้ออกมานอกบ้าน
บะบะเบ้อ
เบิ่งบ่สนเลย
<laughs>
เอารีวิวห้านก่อนให้
ร้านก็สิเป็นลักษณะนี้พี่น้อง สถานที่ก็กว้างเนาะพี่น้องเพิ่นก็ยังจัดอยู่เนาะ เจ้าของร้านบ่อยู่ถามลูกน้องเขาเมื่อกี้นะพี่น้องเนาะ บรรยากาศก็โล่งดีเด้อพี่น้องเด้อในพื้นน้ำเพิ่นก็มีปลาคาร์ฟเด้อพี่น้องเด้อเลี้ยงปลาคาร์ฟเนาะโอ้เลี้ยงปลาคาร์ฟหลายเด้อพี่น้องเนาะอืมสถานที่ร้านนี่เนาะคักดีนะพี่น้องเนาะบรรยากาศโล่งดีร้านจิ้มจุ่มนี่ป้ายร้านจิ้มจุ่มสายอำนาจเด้อพี่น้องเด้อจุ่มหยังเพี้ยจุ่มปลา <laughs> เช่นเดียวกันเนาะด้านหน้าหลังๆเป็นกระต๊อบกระต๊อบพี่น้องเอ้ยเป็นตูบรอบหนองเนาะในหนองสิมีปลาครับ อันนี้ก็สิวางกินแบบอ่านี่พี่น้องเนาะเป็นกระต๊อบเด้อพี่น้องเด้อก็สิมีสิบปลายต๊อบเนาะพี่น้องเป็นกระตูบสถานที่ก็กว้างขวางดีเด้อพี่น้องสถานที่แบบนี้ก็คนก็ยังบ่ทันรับรู้หลายเด้อพี่น้องก็สิลักษณะแบบหนองลุงเป็ดล่ะพี่น้องนางเป็ดสิบ่มีแบบว่าสถานที่อย่างทางกลางแบบนี้พี่น้อง คักๆพี่น้องพี่น้องเนาะ ให้กระบังมาอยู่ ร้านอาหารสายอำนาจเด้อพี่พี่น้องอยู่แถวใดเฮ้ย ร้านเพิ่นตั้งอยู่ไสเกาะ
เซโนจ้า
เซโนเด้อพี่น้องเด้อ แถวคุ้มหกเนาะแถว แถวมานปานนี้เด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นซอยเข้ามาดอก บ่แม่นเนาะ <laughs> ร้านสวนน้ำบ่ชื่อร้านแท้ๆนะลืมละ
สายอำนาจ สายอำนาจ มาเห็นกว่าลูกเลยเรานั่งเป็นพระเอกนะ อืม
สั่งเป๊ปซี่น้ำมากินเด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้แม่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 อาหารกลับมาเลยเด้อพี่น้อง
เริ่มดื้อแล้ว
นี่เด้สั่งไปสี่อย่าง ทอดไก่ ทอดปีกไก่สองสี่หาหาตอน นี่ก็ข้าวผัดจ้าให้น้องเมฆเด้อพี่น้อง แม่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  เพื่อน เพื่อน เพื่อน
ก็เริ่มบืนพี่น้องคือกระปูเดียว
ป้อนข้าวเนี่ยป้อนข้าวลูกเนี่ยเฮ้ย
คือกระปูเดียวนี่ฮะ
เอากุ้งนี่ให้ลูก
มามามา อัมมัม
เอาเด็ดอันนั้นออกนะกว่าเจ้าก็ได้
บ่ มัมมัม
เด็ดออก
อืม มัมมัม ยำได้บ่นี่ คำใหญ่บ่จัก
ได้ อาจจะคือผู้หย่ำให้ลูกเนี่ย
อืม
อืมมุมเลยได้ฮะ ติดคอซะเลยเนาะโอ้คนเก่ง <laughs> พี่น้องเอ้ยคนน้อยเฮานี่ ห่านนี่ก็เย็นพี่น้องเอ้ยสบาย ห่านนี่ก็เงียบสงบดีพี่น้อง แต่อันอ้นบอกให้เขาเจ้าผิดปิดเพลงเด้อเพราะว่า อ้นถ่ายแค่น้อยเดียวนึงเนาะอ้นไปถ่ายหลายเนาะพี่น้องเนาะ รีวิวห่านเพิ่นคันผู้ใดอยู่แถวเซโนก็ มา ลองชิมเบิ่งว่าอาหารนี่หาแซ่บบ่อาหารเนาะ เป็นห่านของอันพี่น้องทางกานาเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยตอนนั้นอ้นก็มาเทื่อหนึ่งนี่อ้นมาได้เทื่อที่สองแล้ว ห่านนี้ ถ้าแม่นใส่ดอกบัวนำนี่ได้แต่สิงามเนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วบ่สองพ่อลูกนี่
มาแล้วมาแล้ว
อืม
คอม
ตักข้าวอันป้อนลูกนึกว่าเจ้ากะ ข่อยสั่งมาให้ลูกข่อยโดยเฉพาะได้ข้าวผัดนี่ นี่พี่น้อง เอามา สามคนเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ยำกุ้งแหลกก่อน
น้องเมฆ แล้วก็ก้าหน้า
เอามาทิชชู่เปียกเลย เก็บกินแล้วนะ
เออนะคะหักสิบครับ
เบิดแล้วบ่ ยังเคี่ยวกุ้งได้เฮ้ย
บ่ บ่ค่อยได้มานั่งน้ำกันแบบนี้หันกะ
โดนอยู่เนาะ
หึงเลยได้พี่น้องเลย ตัก เมฆเอ้ยกินมะขาวลูก เมฆ แม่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  เวลากงน้ำปาก แซ่บด้วย
แม่แม่ มาไม่ว่า
เอาไก่ลูกวะ
เต็มปากเลยพี่น้อง
เต็มปากอยู่บ่
พอก็ ยำกุ้งยังบ่แหลกเลย
อยู่นำแม่บ่ หึ อยู่นำแม่บ่ลูก อืม มาแล้วตำ ใส่นะ ตำกุ้งสด อันนี้ยำนะพี่น้อง ยำจ้า อันนี้เป็นตำกุ้ง เปลี่ยนกันเนาะ
กินก่อนกินก่อนเลย
<laughs> ให้กันหน้าจับก่อนพี่น้อง คนซีมอาหารมึงก่อน
สบายปานา
แซ่บเลย
แซ่บปะ
อืม
แซ่บแล้วผมสั่งสั่ง เอาของ
ซิม
มามามา
ยำอะไรแล้วมั้ง ซิมยำก่อนได้ไหมเนี่ย ยำกระแซบเลยพี่น้อง อืม ผ่านแหละ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆเลาะๆนี่ก็มาเด้อพี่น้องเด้อ
เอฟซีแถวตะแวกนี่เนาะ จะบ่แดดปานใดนะพี่เนาะครึ้มๆอยู่ คนสิตกเลยพี่น้องเอ้ย
จับน้องเมฆก็เด้อเปลี่ยนกัน
โอ้เดี๋ยวนี้โคตรเลยพี่น้องโคตรเลย โคตรเลย
เอออะ
สำจับกระปูเขากระด้งเขา
เฮ้ยมันน้ำปาก อืม
ยังยำอยู่ ลูกแพะกินก่อนเลยนะจ๊ะ อ่าน อ่าน ปุ๊บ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 ฝาปะเออฝาก่อน ปุ๊บปุ๊บเห็นได้นะปะฝากัด
มีลูกน้อยกันแนวนี้เลย
ปลาครับเลยพี่น้องเขาเลี้ยงปลาครับอยู่ละ
เปลี่ยนกันจับนะ
นี่เป็นปลาครับเห็นปะ ฮะ ไม่ปลาครับ เห็นเหรอปลาครับ อ้าวลูกสาวบ่อยู่บ่เอาของ
เออ มันบ่อยู่
เออมาแม่มานั่งลิน
เออไป สิไปเอารถจากคุณ
เออนอนอยู่นี่บ่เจ้า
นอนแล้ว เงินแล้ว
มากับลูกกับเมียเขานะ
อยู่บ้านเออมา
โตดก็มาเลยพี่น้องเอ้ย
อืมกระโดดมา โทรเอิญกระโดดมา
ที่วนกี่โจก เขาเรียกปลาครับเนาะ
ฮะ
เรื่องปลาครับเนาะเรื่องลายบน
ซื้อจานนี้ให้กระโดด เอาเสร็จให้ลูก มาขอจับดีกว่ามั้ย
เออเป็นเรื่องการอะไรเนี่ย กูเอารถไปป้าห่านจีน เฮ็ด มาก่อนไปเห็นลูกสาวบอกลูกสาวอยู่ขาย
มาพี่โต๊ด
เออ
นอนขาย
อ๋อของมาอยู่พี่นะแต่ผมเห็นเนาะ
โอ้ กูมันเป็นปีเลยอยู่
พอดีมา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 
ซื้อซื้อซื้อมาเลยบ่หรือว่า
มาสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเนี่ยเอาเฮ้ยอันไม่ถั่วหนึ่งไปใส่
เสาซื้อ เดี๋ยวตั้งกล้องไว้
กูก็กูไม่ได้
มามานั่งโต๊ะวันนี้
เขาหิวบ่คือเขายังแล้วเขาถ่ายลงเฟซเลยนะ
ซื้อบ่ของหรือว่าเสาไอ้สิซื้อบ่
แล้วเขาแหละ
ขายใหญ่เสามีแต่ซื้อสดรถ
เสาเดือน
กินแม่โต๊ะ
เดี๋ยวเขาเนาะ
ซื้อสดบ่
แซ่บได้ตำนี่ตำกุ้งสดนี่
แล้วตูกูแล้วเห็น
สบายดีพี่น้อง
ก็ตุบนะ
โอ้ยก็กูมาเห็ดตวิตนู่นแหละ
โอ
มาเปิด้ฉากเห็ดนี่
ธรรมดา
เบิ้งได้เราเห็ดตูบงามเลยนี่
เป็นปีเลยนี่
งามเลย
อืม
กูว่าไผเห็ด
เพราะว่าอยู่ผมซื้อเห็นนะของอยู่นะอยู่พี่เนาะ
บ่เท่าไรอันอันตูบตูบอันหนึ่งเจ้าเห็ดนี่
ใช่
งบอะนะ
ลูกเราเติบ
เขาจะเห็ดไว้นั่งอยู่เฮือนนะ
เราเติบมันแล้ว ที่ว่าไปชื่อสุวรรณชื่อสุวรรณมาห้าพันห้าพุ่น
เท่าใดหลายตึก
โอเค
ชื่อสุวรรณมาห้าพันห้าพุ่นเลยไปตัดไม้มาเห็ดเอง ไอ้คนไรเนี่ยบอกว่าบนนั้น ผมไปตัดไม้มาเฮ็ดเองเนาะชื่อไม้
เอิ้นเพิ่น เอิ้นมากินเด้อพี่น้อง
ชื่อไม้นี่มาเฮ็ด ไม้ก็ตัดเองจนสิตายตัดไม้ชาวบ้าน
ขอบใจนะ
ไม่ถูกสามอันก็มีบัดนี้
ตัดไม้ชาวไผ่อีกผู้อยู่บ้านนั่นนะผู้
ใส่มาสามอัน
<laughs> เฮ้ยน้ำแข็งเลยตัวเด้อ
ทางบ้านยังไปทางบ้านนั่นผู้
กินน้ำโค้กก่อนเนาะเป๊ปซี่ก่อน
โอ้งามแล้วของเอ้ย แม่นมาเลยบ่นี่น่ะ
ว่าแม่นมันแล้ว
อ๋อ
เอา
เก้า
เฮ้ย
อลังการเนาะ
กินได้ไหม เดี๋ยวคือถอยๆนี่นี่
บ่กัน
เศร้าหกตุ่ม
กินดู
อยากจะตาม
เศร้าหกหลังเห็ดเข้าไปเลยสี่หลัง
อ๋อเขาซื้อนำบ่
แม่นแล้วเขาชื่อแล้วเขามาเอาเมื่อสวรรค์
เขาก็อยากซื้อน้ำได้จากหลัง
มันไม่ได้แล้วบาดเขามันเขาบ่เฮ็ดใหม่
เบิดละบ่ แมงม่าไตเจ้าไม่หูอ่ะ
นี่ มันจะเฮ็ดใหม่
อ๋ออยากได้สารนี่ไปไปเลี้ยงอ่ะนะเลี้ยงปลา
ไหน
สร้างมาใช่
จังยัง
นี่นี่อันดำๆ
ชื่อกูแล้วกูชื่อขึ้นเลยสองหลัง
ชื่อใช่ก็
กูแล้วเดี๋ยวกูชื่อสองหลัง
ชื่อร้านอาหารนะ
เจ้าเห็ดเป็นเบย ถูกอันนี้
แค่ผ้าเนี่ย
มันมีกับมัน
เรียกโตดกู
เขาก็ซื้อไม้ไผ่มา
กูชื่อขึ้นสองหลังข้างหน้า
ชื่ออยู่บ่นะ
ชื่อ
แล้วก็ซื้ออันนี้
ชื่อบ่ ชื่อกูชื่อขายให้
ลองมึงดูกระโตด
ผ้านี่ชื่อนะ
ลองไอ้น้องสิตู
ผ้าดำมาเลย
เออ เนาะ
ลองเห็ดตูบอันนี้เอ้ยสิซื้อไม้กับอัน
เห็ดเบิ้ง เห็ดเบิ้งเห็ดเบิ้งชื่อไม้มาเฮ็ด
เอ้ามันก็
อันนี้นี่นี่
บ่ได้เสียหลายนะเบิ่งนะง่าย
เออเสียยัง
เรามีแมท
ชื่อไม้มาเฮ็ดนะ
บ่นะเขาสิซื้อสว่านอัน ไล่ซ้ายนะมาให้
บ่ต่ำต่ำแมทนี่
ๆแต่ละเพ้อ
โอ้ยตัวนี้มันก็มีปืนลมเจ้าลมพอแล้วนี่
ตามเต่าลม
บ่ได้ใช้ตะปูตอกได้
ต้องไปหาสาวเต่าลมเขาแล้วเนาะ
นี่สาวลาวนี่อะไรเนี่ย
ปืนลมมา
สาวน้ำลาวเลย
ปืนลมมายิง
เนี่ย ให้เล่าเลยเอาของเนาะ
เนาะ
เจ้าก็มีสมบัติเต่าลม
เอาตัวเอง เอาเนี่ยกำลังเอายิงเลยเรา
โอ้ มีเบิดแล้ว
เออเรา
ลุงเอาเมื่อแล้วลุงยืมไปอัน
อืม
ปืนยิงมันน่ะนะเต้ามันยัง
เออ
แต่ปืนมันเพิ่นไปยืมมายิงหีบยิงโลงแล้วเมียเพิ่นไปชื่อว่าล้านปลายว่าชื่อสายตัวชื่อแปดร้อยหนึ่ง
เออ
มายิงบ่ได้วะ
แซ่บบ่กระโตด
แซ่บแซ่บแซ่บ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวอ้นเพิ่นเอิ้นมากินพี่น้อง
เห็นเห็นโตอยู่บ่เดนี่
ฮะ
เห็นเจ้าอยู่บ่
เห็นได้จังไงเป็นมุมกว้างเด้
เออมุมกว้าง
โอ้เฮ็ดเองนี่มันหมดลงทุนชื่อเครื่องมือนี้ ชื่อสว่านสวีนอีกเนาะ
<laughs> น้องเมฆเอ้ยน้องเมฆ
เขาอยากได้ผ้าดำนี่มาเลี้ยงปลา
เอาชื่อขายให้ยังวะ
เดี๋ยวบ่ต้องสาบนะอ้น ที่โครงห่างไม้ใช่แล้วก็
มึงเอาบ่
ชื่อซะ
นี่ช่องน้องข้างหน้านี่กูชื่อออกนี่ เจ้าดินมาถมนี่ เปลี่ยนแผนข้างหน้าหัน
พี่ทมในบ่น้องนะ
ทมน้องบ่
ถมข้างหน้าและสองน้อง
เอาเย็นโค้กใช่ไหม
เมื่อกี้ว่า
อ่า
เมื่อกี้ว่าชีเฮ็ด
ไอ้อ้น ไอ้อ้นเป็นเจ้ามือ
เอาดินบล็อกมาเจ็ดร้อยไปสิเมื่อกี้ว่าชื่อพระดำเนาะที่ก่อดินบล็อกทิมยิงดินบล็อกนี่เห็นบ่นี่
มาพี่ลูกมาพี่
ลุบอีกดินบล็อกเจ็ดร้อยก่อนมา
มาแต่สวรรค์บ่นี่
เออมาแต่สวรรค์
เอาว่าบ่ได้มาแวะจักเทื่อได้เห็นอยู่หมูอันเดียวว่าห้างอยู่ทางพุ่นได้บ่แม่นบ่
ไว้เติบเนาะเอ้ยโทรคราวเดียวหนึ่ง
แม่น
เออ
บ่ไหวได้ฮอดแต่ดนแหละมาแต่งโตวเป็นจังซี่แล้ว
ขวัญเลยเด้อพี่น้อง้
โอ
กูที่ฮือออกแล้วกูที่เอาเมื่ออันเลี้ยงปลากูหามึงอยากซื้อกูจะขายให้
เฮ้ยฮุบไปทางเบื้องพี่ดีกว่า โอ้ถิ่มเลย
ใหญ่นะปุ่นมีหลังถ่ายรูปอยู่เด้อพุ่น มันยังกระซ่าไว้นำบ่นะ
น้ำก้อนเด้อโถหนึ่ง
ไว้น้ำไม่น้ำหมดเลยกูเป็นที่กูยังไม่ได้ล้าง
อืม
ล้างอ่างเขาเขาเป็นน้ำหมอเขาดูน้ำหมอกูยังไม่ได้ล้าง
ผู้สาวผู้สาว น้ำแข็งเลยนาง
ตีเคาะห้องใช้เลยเด็กเคาะบังตรงนี้
เออ
นี่เนี่ยเคาะเรียกเคาะของ
ขอนะป้อง
ข้างหลังต้องต้อง
อืออือ
อืม
ดังบนลองขอด้วยนะ
เคาะ
เนี่ย
ฮะ
กระบังนะ
เคาะ
อันนี้บ่
เออ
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 บ่อยากดังปานใดเด้อ
แล้วจับเธอ ก็บ่ดังบ่ได้เลยซ้ำ
คือบ่เอาแบบอันแบบกดเป็นกระดิ่งหั่นนะ กดปุ๊บแล้วมันกระดิ่งติ้งไปพูดโลดนะ
เอาเอาแล้วมาแล้ว
มา
ประสาทเคาะไม้เคาะตอก
มามักแนวขอเนาะ
ตำยังก่อนไอ้คน
เป็นไม้แต่งอะไรเนี่ย
ตำกุ้งสด
ตำกุ้งสด
ลมทางพุทธลมทางพี่อะไร
นะเราลง เรื่องนี้ที่ห้อง เราจับ
อ่ะ ลาคลิปเลย
ยาวยืมขี่ก็หักเจมันค่า เข้าห้าง
เขาเปิดเนาะเขาอยากเปิดเพลงเนาะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เปิดได้ใช่เปิด ใช้มันไปใช้เปิดเพลงก่อน
ขอบคุณสุขุมสุขคนขอมารับส้มทาง ครอบครัวตาอ้นเด้อจ้า บ๊ายบาย